สวัสดีครับ พบกับ Zero ที วี นะครับ ผมซีโร่นะฮะ wither มาจากไหนผมไม่รู้นะครับผมช่างหัวมันนะครับ ผมไม่สนเอาครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการสร้าง iron golem snow golem แล้วก็ wither นะฮะ เออเดี๋ยวผมขอหาทางออกนะผมลงกับทางออกตัวเอง โอเคครับเจอแล้วครับ iron golem นั้นต้องใช้ ใช้ block of iron นะฮะ แล้วก็ใช้ pumpkin ส่วน snow golem ใช้ snow กับ pumpkin ส่วน wither ต้องใช้ soul sand และ ขออภัยนะครับเสียงเด็กแว้นแถวนี้เยอะฮะ ใช้หัวของ wither ฮะเอานะครับ ผมขอปรับเวลาหน่อยผมขี้เกียจสู้กับซอมบี้เอาครับเรียบร้อยครับ
คุณลองเห็นนะครับ ว่าเขาปรับไงครับ เขาพิมพ์ตรงไหนด้วยนะครับ
กด enter นะในการพิมพ์อ่ะครับ snow golem สร้างแบบบล็อกสองนี้ แล้วก็วางหัว pumpkin ไว้แบบนี้ snow golem ถ้าใช้ pumpkin ตีตีสี่ทีตายนะฮะ แอะตายแล้วครับ โอเคครับ ต่อไป iron golem ฮะ สร้างแบบแนวบวกแต่เว้นหัวไปนะ เว้นหัวเอา pumpkin วางอ้าวไม่ได้ อันนี้ครับได้แล้วครับ pumpkin จะได้ iron golem iron golem นี่อึดมากครับ ส่วนนั่นรีสอร์ทผมครับไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมาก
ใครตื่นเต้นล่ะครับคุณ
อ้าวโอ้โหโทษครับ ผมพูดผิดนะผมผิดครับ
อือฮึ ครับฉลาด
อ่ะครับต่อไปครับ ต้องสร้าง wither ต้องสร้างไกลๆครับเพราะมันอันตรายมาก สร้างเป็นแนว iron golem ฮะ แล้วก็เอาหัวของ wither วางสามตัว ตอนแรกมันจะช้าไปอย่างนี้ฮะ ตีให้ตายมันก็ไม่เป็นไรฮะ เราต้องหนีฮะ เพราะมันจะเกิดการระเบิดฮะ ระเบิดเสร็จใช่ไหมฮะ อันตรายฮะ แล้วก็มันจะฟื้นตัวฮะ ผมจะขอธนูเล็งก่อนเลยนะฮะ เอาไปไหนครับ นี่ครับ เอาครับ วันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับซีโร่ทีวีรายงานฮะ ผมขอตัวไปกำจัด wither ก่อนนะครับ